สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมาหาแล้วจ้ะ วันนี้ฝนก็อยู่ในช่วงพากินเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ฝนได้ตำแตงจ้ะ ตำแตงเป็นตาแซ่บหลาย เดี๋ยวฝนยกให้เบิ่ง ยกทั้งถาดนะจ๊ะ แล้วก็มีหมู อันนี้หมูทอด ทอดธรรมดาจ้ะ ทอดใส่กระเทียม หมูทอดกระเทียมอะไรจ้ะ กินกัน แซ่บจ้ะ คันได้ข้าวเหนียวนะ แต่อย่าเลยฝนข้าวเหนียว อาจจะขออย่าฝนมีขนมจีน ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เอาไปจักหน่อยกันจ้ะ มาจ้ะ กินนำฝน ตำแตง ส่งใส่ขนมจีน อันนี้น้ำปลาร้า นัว นัวมาก บอกเลย <laughs> ฝนเห็นแล้วฝนอดไม่ไหวแล้ว ขออะไรจ้ะ อ่ะ กินนำกัน มาจ้ะ อากาศแบบนี้มันต้องได้ตำๆ เนาะจ้ะเนาะ อยากกินหมูหล่น หมูทอดกระเทียม แซ่บจ้ะ ฝนน่ะหั่นหมูแล้วกะคลุกกับเกลือ กับเกลือแล้วกะรสดีหน่อยหนึ่ง โอ้ ลงมาใส่พี้จ้ะ ซดพร้อมกันเลยปะเนี่ย กรอบเข้ากันก็น่าจะแซ่บ วันนี้หลังฉากฝนฟรุ้งฟริ้งมากเลยจ้ะ มีกุหลาบ กุหลาบมีริบบิ้นห้อยๆ นิดหน่อย ที่จริงริบบิ้นลืมเอาออกจ้ะ ก็เลยปล่อยเลยตำเลย ฝนพาดไว้ซื่อๆ <laughs> มาจ้ะ แซ่บ แซ่บหมูกรอบกับอัน แซ่บหมูทอดกระเทียมกรอบๆกับตำแตงขนมจีนหลายลืมฮอดผักจ้ะ บ่คิดอยากกินผักเลยบัดนี้ <laughs> แซ่บจ้ะ ได้กินน้ำฝน ลองอีกรอบ จิจุ กินกับขนมจีนกับตำแตงเนี่ยมันเข้ากัน เข้ากันคักจ้ะ เข้ากัน บ่แพ้กับตำบักหุ่งเนาะ ขนมจีนซงกินซื่อๆก็แซ่บแล้วจ้ะ ซงใส่ ผู้ใดเคยกิน ซงขนมจีนใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น แล้วก็อิหยังกะ ใส่ผงชูรสน้อยหนึ่ง <laughs> ขาดบ่ได้อีกแล้ว อยากใส่มือให้จ้ะ เห็นสามันเป็นแข็งๆ มันเสียงดังพร้อมมาจากขวดจังจ้ะ มันก็ขวด กรอบแซ่บ ขออนุญาตได้จ้ะ มืออีกแล้วล่ะ <laughs> เป็นความถนัดของฝน หมูเต็มไปเบิด หอมด้วยหอมกระเทียม มันกับข้าวเหนียวพอดีจ้ะ มันบ่เค็มนะจ๊ะ เพราะถึงว่ามันแซ่บ มันหอม จุ่มน้ำปลาร้าน้อยหนึ่ง หยดติ๊งๆ แบบนี้เลยจ้ะ เวลาได้กินของแซ่บมันก็จะมีความสุขเลยจ้ะ เป็นปะ อันนี้ฝนบ่ใส่บักนาวแล้วจ้ะฝนใส่บักขามเปียก บักขามเปียก ฝนว่าตำแตงใส่บักขามเปียกมันเข้ากันกว่า มันกลมกล่อมมากกว่าใส่มะนาวอะแม่จ้ะ หน่อยครั้ง <laughs> ทำบ่ย่อยค้างกับบ่มันฝนอีกละ หอมแบบจมูก มีข้าวเหนียวก็สุดยอด มีอยู่จ้ะข้าวเหนียวจากเมื่อวานนะที่กินหนึ่งปลา ถ้าฝน บ่กล้ามากิน ย่านแซ่บเกินเหตุ เดี๋ยวสิเบรกบ่อยู่จ้ะ บักขามเอาออกมันเปรี้ยว เผ็ดได้จ้ะเนี่ยฝนใส่พริกหลายหน่วย เผ็ดจนลิ้นรัว ฝนมัดผมบ่เบิดจ้ะอ๋อประมาณ ผมบ่แห้งเลยจ้ะนะ เดี๋ยวหลังจากกินเสร็จก็ต้องแกะ เดี๋ยวหัวขึ้นเชื้อรา แครอทหวานหวาน กินไปซื้อซ่าซื้อซ่าไปขอโทษนะจ๊ะ มันเผ็ด ยุมสุดท้าย สังเกตเบิ่งตั้งแต่ฝนเฮ็ดฉากในฝนเฮ็ด เบิ่งขาวๆนะจ๊ะ มันขาวย้อนหนึ่งเลยแสงไฟจ้ะสองฉาก ฉากทั้งหลังซอยดันมันก็เลยขาวคัก ตัวแท้บ่ได้ขาวเด้จ้ะ ตัวแท้ว่ามัน ข้าวนอกนา หมูทอดกระเทียมดี มันดีมาก จุ่มน้ำ ดีเข้าตาฝนก็บัดนี้ล่ะ แล้วจักมื้อหนึ่งสิเห็นฝนซด ขนมจีนติดเข้าตาอยู่จ้ะ จักมื้อฝนต้องลืมตัดออก <laughs> เผ็ด ใส่พริกแค่หกหน่วยเลยจ้ะหกหน่วย 6 เม็ด มันแซ่บ มันกรอบบ่ทั่ว บางชิ้นกรอบกรอบจ้ะ เป็นชิ้นนี้เป็นต้น บางชิ้นบ่กรอบ เพราะว่าฝนใช้หม้อกระทะไฟฟ้าแล้ว ต้องเอาฝาครอบจ้ะ คนบ่ค่อยทั่ว มันกระเด็น กระเทียมใหม่ มาเด้อจ้ะ อากาศร้อนๆ กินเผ็ดๆ แซ่บเป็นตาหน่ายจ้ะ กับหลายๆ ใส่บักแตง ใส่หมูกรอบ คำใหญ่หลาย หย่ำบ่ได้ หมูบางชิ้นนี่หย่ำจนสะเทือนสมองจ้ะ ฝนไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ฝนขอลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่พิมพ์เข้ามาทักทายฝนนะจ๊ะ ขอบคุณที่กด Subscribe ให้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ฝนจ้ะ ฝนไปแล้วจ้ะ ไปหาเล็มต่อกินต่อจ้ะ แซ่บ หมูทอดกระเทียมหอม หอม กินกับข้าวเหนียวสุดยอดจ้ะ คู่กับตำแตงสุดยอดเลย อย่าลืมนะจ๊ะ เมนูนี้ อากาศร้อนๆ แซ่บคือกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ